เรามาทำความรู้จักกับทางท่านวิทยากรของเรา ท่านอาจารย์ญาณวิทย์นราแย้ม กรรมการผู้จัดการบริษัทเดอะวันแคมป์มาร์เก็ตติ้งขอเรียนเชิญค่ะ
ดีครับพี่ๆชุมชนครับ เจอกันตอนเช้าเสียงชัดเจนไหมครับ พิมพ์มาได้นะครับพิมพ์มาเลยนะครับ ถ้าชัดเจนได้ยินชัดเจนกดหนึ่งนี่เป็นไงออนไลน์กดปัญหาคือกดเป็นไหม <laughs> ปัญหาคือกดเป็นไหมกดหนึ่งเก่งมากเก่งมากโอ้ตบมือตบมือ ลุ้นลุ้นลุ้นมากนะครับ วันนี้แบบว่าต้องชื่นชมทีมงานมากๆนะครับ นอกจากให้โอกาสทางอาจารย์แล้วก็ตัวพช.เองให้โอกาสอาจารย์นะครับ ก็ยังให้ ทางชุมชนให้โอกาสอาจารย์นะครับ ที่จะมาพูดคุยในเรื่องของ การท่องเที่ยวในยุคนี้ด้วย โดยเฉพาะการทำการตลาดในยุคของออนไลน์นะครับ แล้วก็เรื่องของโควิดนี่ไม่ใช่ศัตรูแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องเป็นเพื่อนแล้วนะครับ เพราะว่าสนิทกันมาก อยู่กันมาเป็นหลายเพลานะครับ ก็เดี๋ยวอาจารย์ค่อยๆพูดช้าๆนะครับกลัวสัญญาณมันจะดีเลย์นิดนึงนะครับ เพราะว่านี่ <coughs> ออนไลน์มาจาก โอ้ไกลนะครับอีสานชิดโขงลำโขงกันเลยทีเดียวนะครับ ได้มีโอกาสได้เจอกันนะครับ ก็เราเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ขออนุญาตขอสไลด์เลยนะครับผมนะครับ โอเคนะครับ สามารถพิมพ์มาถามอาจารย์ได้ตลอดเวลานะครับ ก็อาจจะคุ้นๆกันอยู่แล้วนะครับ ว่า อาจารย์อะชื่อเล่นชื่อพัทยาคุ้นไหมใครเคยเจออาจารย์ว่ากด2นี่ไฮเทคไหม ไฮเทคไฮเทคกด2ปรากฏไม่มีใครกดเลย เพราะว่าไม่เคยมีใครมาเคยเจออาจารย์เลยครับ เดี๋ยวเห็นไหมไม่มีใครกดจริงๆดีแล้วครับถ้าไม่เคยเจอจะได้แบบว่าเขาเรียกว่ามุกเก่าเล่าใหม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับเห็นนะมุกเก่าเล่าใหม่ได้ตอนนี้ก็ แต่ละคนก็ยังต้องเปลี่ยนชื่ออยู่นะครับผมช่วยทีมงานนะครับ ก็ต้องใส่รหัสตัวเองก่อนนะครับ ชื่อหน้าเห็นไหมตัวอักษรก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย ชื่อเราอยู่ในหมวดไหนใช่ไหมฮะ เกษตรนิเวศจังหวัดอะไรก็ว่ากันไป ก็ที่จริงก็ลอกเพื่อนได้นะฮะลอกเพื่อนได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรลอกเพื่อนเพื่อนเปลี่ยนยังไงก็เปลี่ยนตามนั้นนะครับ ก็วันนี้มาดูเรื่องการตลาดท่องเที่ยวในยุคของ ใช้คำว่า new normal หรือเปล่าไปกลายเป็น normal ไปแล้วนะครับ ช่วงของโควิดที่เราอยู่ด้วยกันกับเขานะครับ ถ้าเกิดชุมชนพี่ๆน้องๆคุณพ่อคุณแม่ได้ยินเสียงผมไม่ค่อยชัดเจนนะครับ หรือว่ามันขาดขาดหายพิมพ์มาบอกด้วยนะครับ ผมจะได้แก้ไข ใช้ไมโครโฟนแทนอะไรแทนนะครับ แล้วก็คุยกันได้ตลอดเวลาครับพิมพ์มาบอกได้นะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เอาเราไปกันเลยนะครับสำหรับการตลาดการท่องเที่ยววันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมยานวิทย์นามสกุลนราแย้มนะครับหรือว่าอาจารย์พัทยานั่นเองนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมเป็นคณะที่ปรึกษาศูนย์ให้คำปรึกษาทางธุรกิจแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็เป็นนักวิจัยของสกวนะครับ ก็สำนักงานวิจัยแห่งชาตินั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นมีตำแหน่งพิเศษเพิ่มเติมนะครับ ในปีนี้ก็คือเป็นที่ปรึกษาวิสาหกิจชุมชน การท่องเที่ยวฟาร์มเกษตรนะครับ อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนั่นเองนะครับอันนี้ตั้งตัวเองเลยเพราะว่าอยากไปทำที่นู่นด้วยก็ถ้ามีโอกาสนะครับได้รับใช้พ่อแม่พี่น้องดูดีไหมพ่อแม่พี่น้องนะครับเกษตรกรทุกท่านแล้วก็ทั้งพี่ๆชุมชนทุกคนนะครับก็ยินดีนะครับก็มีโอกาสได้ติดต่อกันมานะครับว่าจะได้ช่วยเหลือกันแล้วก็ภายใต้โครงการของพช.นะครับแล้วก็ขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยครับส่งเสริมขับเคลื่อนให้ พี่ๆคุณพ่อคุณแม่เนี่ยครับได้ใช้เทคโนโลยีแล้วก็ใช้ศักยภาพของตัวเองเต็มที่เราไปกันต่อเลยนะครับเราไปกันต่อเลยก็เพราะว่าวันนี้เรามีเนื้อหาเยอะนะครับวันนี้เราจะ แบ่ง section ของการฝึกอบรมเนี่ยนะครับออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนแรกก็คือมาพูดคุยกันนะครับส่วนที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่เรามาเวิร์กช็อปกันจะมีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับในการพูดคุยในเนื้อหาผมขออนุญาตสไลด์ต่อเลยนะครับ ก่อนถอดบทเรียนวันนี้เราจับปากกากันก่อนนะครับเราจับปากกาก่อนนะครับจับปากกากันนิดนึงนะครับจับปากกาตอนนี้นั่งฟังมี เขาเรียกว่ามีกระดาษปากกาอยู่ข้างๆไหมครับ ใครมีบ้างยกมือซิกระดาษปากกาข้างๆยกมือ ยกมือยกมือนี่ มีโชว์ด้วยโชว์โชว์หน่อย ดินสอปากกากระดาษเหมือนเด็กเลยตอนนี้ บอกว่าบางจุดโชว์ iPad แหม อาจารย์ยังไม่มีเลยนะ iPad เนี่ยนะครับ โอเคดีนะครับเตรียมตัวนะครับกระดาษปากกานะครับ ก็เป็น อันนี้ผมอยากจะให้ใช้กับ